สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้รัฐนะคะ ผักหลังห้องเนาะ วันนี้รัฐก็จะทำคลิปพาเพื่อนๆมาดูเห็ดที่เราเพาะไว้หลังห้องนะคะ เราจะได้มาหนึ่งก้อนจากพี่ผิงอันนะคะ ก็ขอบคุณพี่ผิงอันที่แบ่งแล้วก็แชร์เห็ดให้เราหนึ่งก้อนแบบนี้นะคะ โดยพี่ผิงอันจะเอามาให้เรา ซึ่งพี่ผิงอันก็จะไว้ที่หลังบ้านของพี่ผิงอันเนาะ แล้วทีนี้พี่ผิงอันจะไม่อยู่ก็เลยแบ่งเอามาให้รัฐดูแลอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งพี่ผิงอันก็จะน่ารักมากเลยนะคะเพื่อนๆ พี่ผิงอันก็จะห่อผ้าชุบน้ำมาให้เรียบร้อยนี่ค่ะ เพื่อนๆดูใกล้ๆได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ เห็ดของเราก็จะมีหนึ่งก้อนก็จะออกให้เราหนึ่งช่อ ซึ่งก็ถือว่าสมบูรณ์มากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ อย่างนี้เราก็สามารถทำอาหารได้มื้อนึง เอาไปใส่ต้มยำอย่างเงี้ยค่ะ ก็สวยๆเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ หรือเราจะไปใส่กับแกงเลียงก็ได้เนาะ เป็นอย่างหนึ่งแบบไปเสริมกัน ซึ่งเห็ดก้อนก้อนหนึ่งนี้ก็จะเขาเพิ่งออกออกดอกให้เราได้รุ่นแรกนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเด็ดไปทานเนาะ แล้วก็เราก็จะรอดูรุ่นที่เขาออกให้เรารุ่นที่สองอีกนะคะ เนี่ยค่ะ ก้อนเห็ดเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สำหรับเพื่อนๆที่อยากต้องการที่จะไม่มีพื้นที่เนาะในระเบียงหรือคอนโดอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อนๆ เพื่อนๆก็ลองทำตามได้เลยนะคะ เราก็จะมีก้อนเห็ดแล้วก็ผ้าชุบน้ำเปียกๆห่อเขาไว้เนาะ แล้วก็วางเขาไว้ในที่ไม่มีแดดนะคะ ในที่ร่ม แล้วเขาก็จะออกให้เราแบบนี้ได้กินเรื่อยๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ ดอกสวยๆมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะก็พาเพื่อนๆมาดูเห็ดแบบง่ายๆเนาะที่เราซื้อก้อนเห็ดมาแบบนี้เพื่อนๆถ้าอยากได้เยอะเพื่อนๆก็ซื้อมาสักสิบก้อน แล้วก็มาเรียงไว้ในชั้นอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เอาผ้าคลุมรอบๆชั้นเนาะ แล้วก็รดน้ำให้เขาอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือหรือว่าเอาผ้าชุบน้ำแล้วก็ไปคลุมเขาอีกทีนึงเขาก็จะได้รับความเย็น ซึ่งก็จะทำให้เขาออกช่อดอกให้เราสวยแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ดอกรุ่นแรกก็จะสวยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ก้อนเห็ดเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ไม่ได้ดึงออกมาให้เนาะ เนี่ยก็จะเป็นก้อนปกติแล้วเราก็ใช้ผ้า ผ้าชุบน้ำอะค่ะ ทุกเช้าเราก็จะใช้ผ้าชุบน้ำ แล้วก็บิดให้แห้งแล้วก็มาคลุมเขาไว้แบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เป็นเทคนิคง่ายๆที่เพื่อนๆสามารถทำได้ แล้วก็ใครที่พื้นที่ไม่มี เราก็สามารถทดลองปลูกหรือเพาะเห็ดแบบนี้ได้เลยนะคะ หนึ่งช่อเขาก็จะออกดอกให้เราได้สวยๆแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็สามารถทำทำไปได้เรื่อยๆเนาะ ก็เนี่ยสิ่งดีๆก็จะมีคนที่แบ่งปัน แล้วก็พี่ผิงอันก็จะน่ารักก็จะให้รัดแบบนี้ค่ะ ก็คือทำไมเราถึงได้รู้จักพี่ผิงอันนะคะ เพราะพี่ผิงอันก็ก็จะมาแล้วก็บอกว่าเนี่ยรัฐมีช่องนะคะ พี่ผิงอันกดติดตามให้รัฐหน่อยอะไรอย่างนี้ แล้วก็พี่ผิงอันก็เลยจะไม่อยู่ แกจะไปปฏิบัติธรรมนะคะ ก็เลยฝากเอามาให้รัฐหนึ่งก้อน รัฐก็จะได้ดูแลแล้วก็ได้เก็บทานเนาะ เพราะว่าเนี่ยค่ะ ช่อนี้เขาก็ออกให้เราพร้อมทำอาหารได้แล้วนะคะ หรือเพื่อนๆจะรอไว้พรุ่งนี้อย่างเงี้ยก็ได้ค่ะ เขาก็จะ เขาก็จะออกดอกช่อให้เราอีกเยอะเลยนะคะ เนี่ยค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ จะเป็นคลิปง่ายๆสั้นๆเนาะ รัฐก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกกำลังใจที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่ง กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปดีๆที่รัฐทำในครั้งหน้าด้วยนะคะ วันนี้ก็คลิป พาดูเห็ดหนึ่งก้อนของรัฐก็ที่สามารถปลูกได้หลังห้องนะคะ ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ See you again next time บ๊ายบาย